สบาดีพี่น้องอาหารเก๋เลยพี่น้องเลยสีนงัวพี่น้องสีนงัวอาหารเก๋ดีแล้ว เป็นกำลังครอวงัวพี่น้องงัวอันนั้นงัวปั่นขนาพี่น้องเพิ่นจ้างไปปั่นขนาแหลเพิ่นขาขางัวสกินพี่น้องหาสิบคนบ่ได้พี่น้องเลยในงัวตัวหนึ่งพันงัวให้ตัวหนึ่งเนาะมาขาปั่นกันปั่นขาน่ะหาสิบคน cái lời đầy à hàn à hàn cái này, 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 cái จักจีเดลายป่ะในน่องถาเบิงนี่น้องเอ้ตั้งว่าหาิีผูดนางเกือบอันนี้แล้วว่ พุ่งมันบ่อนพุ่งมันพี่น้องเลยัปนเป็นกกานอย่างนั้นบนมันยังเลยพี่น้องผนปั่นเอาหนำโพนมัน

เต็มกระตาเลยพี่น้องมีแต่สีล้วนๆมาสั่น

ngoài mát gì đấy nữa um ngoài cái gì ngoài cái gì ngoài cái gì เอาโต๊ะต๊แล้วก็เติงสนกระทามแล้พอดีนี่ลงาลยวะ สดสดเลยพี่น้องเลย้าขาแล้วเนื้อสดสดสินสดสดเลยกาาั่นแะดกำลังตกพูดพี่น้องเลย ป้าเธอคือไล่เัอนี้ัน <c oughs> เป็นผู้เลยพี่น้องเลยหนับคนเถอเลยมีจากคนจากคนพี่น้องปันพละผูดพละพู้พเลยพี่สันา,ามีอย่างฮาซิป มันเหลือผูฟันเอาซันให้มันคู่กันเด้อนี่น้มันเลือมันเลืันนี่นะะมันเลือเอามันเขาประามาหอดบ่ซะ สี <Beng Zen> ่สิบเก้าหาิปเสีกนึงบ่บ่อนหาซมบ่สีาพี่น้องเลยบ่อนหาซสั่มยู่ใต้ห่มขามเย็นๆพี่น้องเลย อันสิอยู่ใต้ห่มคามนั้เาหู้่้นขึ้นมาใหม่้นตอนนาต่อลายพูดค่ะพี่น้องเลยถือวันซีอยู่วะถือลายื่ออยู่พี่น้องเลยใหญ่ค่ะ ถือลายสือผูกไปป่นคาอนากน้างเบาันบักวงไม่ใช่อีแลลูกเลยเดี๋ยวเพื่อนบ่ยาบบ่มาพี่บ่ยากบักม่วงาหยนเอ้ย

ลายพูดนะพี่น้องเลยกำลังปั่นไงพี่น้องกำลังแบ่งกำลังปั่นอยู่ขบผ้าไอ้เมื่อเลยนี่นะคากอยู่ด้วยน้าผ้ายเมื่อเลยนี่เต็มกระตาพี่น้องเลยเป็นนั้นเป็นซอยเป็นหั่นแล้วก็มาแบ่งแบ่งเสพพูด๋ Lượm nhảy là móc nóng cái này đây, Lượm nhảy khẩn nhảy khẩn lề lưỡi này. Lượm to tô to tô là ปูสีนี่เติมใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วใกลพี่น้องใกล้สีแล้วละรอกบึดเดียวพี่น้องเลยรอกบึดเดียวก็แล้ว วาดูห้าสิบพูดพี่น้องสี่สิบเก้าบอลหาสิบสามสี่สิบเก้าพูดหุ่ละซองลอยบ่สานี้ได้บ่ซองลอย พ,พนาประมาณพูดสองร้อยบาทพี่น้องเลยตีราคาเป็นเงินได้จะพูดละสองร้อยบาท <c oughs> <c oughs> ้าวนับได้ไหมบ้านนี่นับไปนับมาบัวฮอดจำได้ไหมแล้วอะไรพี่น้องแล้วแล้วอะไรพี่น้องเลยสำพุทธระสองลอยเนาะ

ขายของแซ่บมันก็แล้วแล้วเนาะ <g ül> ขายแนวแซ่บมันก็แล้วแล้วเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องอันนี้เขาปิดคลิปลงเพลงเท่านี้เด้อพี่น้องเดอ้อฝากกุไลกุแซ่เพื่อเป็นกำลังแห่งใจเด้อพี่น้องสำเนียงอะไรพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องส่วนคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี